สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่าเด้ออยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่าพี่น้องมื้อนี้อยู่กับพ่อพ่อเพิ่นก็มาแต่นาเนาะแล้วก็
สบายดี สบายดี
น้องอันแล้วก็ชื่อหยังอันนี้ชื่อจ้อมฮะคัน <laughs> ชื่อลิ้นเพิ่นชื่อจ้อมเนาะชื่อแท้เพิ่นชื่อคัน อันนี้เอื้อยเพิ่นเนาะชื่ออันแล้วก็น้องแพรวมื้อนี้เพิ่นพากันไปเอามักม่วงมากินส้มเนาะนี่มักม่วงก็ได้แล้วก็แจ่วหวานเนาะพี่น้อง
อืม
พ่อเพิ่นก็มากินนำ
อ่าส้มส้มส้ม
มะม่วงต้นเนาะกินแพ้วกินสู้กิน
ส้มเด้อพี่น้องส้มเด้อ
มะม่วงต้นเนาะคันเฮาบ่ผ่านกาบมันออกมันสิขม
โอ้
เฮาก็เลยผ่านกาบออกเฮ็ดเป็นเปียง
บ่บ่
ต้นนี้บ่ทันได้ผ่าน
คือได้บ่บ่จำ
ขมมันบ่แม่นมะม่วงสองค่อยจ้ำเด้อ
นี่ก็ต้องเป็นลง
กระโจก คว่ำเด้อแซ่บเนาะบ่มีไม้เนาะแพ้วไม้จับขึ้นเนาะ
เอากินมั้ยคือถึงกันนะ
แซ่บมันเยอะพี่น้องกินส้มยามบ่ายอยู่เฮือนคือเก่ากินอยู่ตูบน้อยเขามันจังเย็นมันมุงหญ้ามุงหญ้ามันเย็นฮ้อนมื้อนี้ค่ะกินหมดในมันเลยนี่พ่อเพิ่นอยากเนาะมามาพี่น้องมากินส้มยามบ่ายเนาะบ่ได้กินข้าวนะกินส้มเลยวันนี้ค่ะคักขนาดข้าวบ่กินกินส้มเลยแซ่บแซ่บเนาะแซ่บบ่เบิ่งสิเอาหวดนี่เก็บออกตัวมันยังเป็นหน่วย มันจังบ่ได้ยากกันหวดเลยนี่จ้ำกินในนี่โลดมันคักขนาดแซ่บเอ้ยแซ่บแซ่บพี่น้องกระถูกกินเด้อ
แซ่บ
คือบ่เอาหลายๆ
ลองไปขึ้นมา
บ่มีไม้แม่นบ่ขึ้นไปแล้ว
หมกลายหนึ่งเอาเข็มลงไม่หมาใหญ่งัวกินมาสไตล์กินเบิด
คือบ่คนหนึ่งขึ้นคนหนึ่งถ้าเก็บ
แต่มันย่านงัวไปก่อน
ถ้ากระทือ ถ้าถ้ากระทือธงยางขึ้นไป
ซื้อทุกอย่างขึ้นไปไปอยู่คนละทาง
ถิ่มลงมางัวกินเบิดกันงัวมันหิวแล้วมันบ่บ่มันบ่มีหญ้ายามนี้มันอึดหญ้า
นี่จะมาอีกไหนนะคะ
เสียดายเลยเนาะ
แล้วบอกให้เฮาแล้วเฮาก็ถิ่มลงที่มัน
งัวมันหิว ยามแลง ทิ่มลงหมกอันทิ่มม่วงลง งัวกินเบิดพุ่นล่ะ แซ่บขนาดป๊าด สงสัยเป็นนำหิวข้าวบ่
มันเข้มข้น
ฮะ
มันเข้มข้น
แม่ง
มันหวานแซ่บ
บักดาค้าง มันมากินยังเด้
อืม
ไปเอาเรื่องมึงอ่ะ คือไม้ไปนำ ขึ้นได้ครึ่งหนึ่งอ่ะ เอาไม้บิดลง คนหนึ่งค่ะเก็บ ให้แพ้วเก็บก็ได้ แซ่บค่ะ คันบ่
กินกับมาม่า
ฮะ
มาม่า
มันคือมาม่า พวกขึ้น หมวกสวยมากนะ พวกเข้าห้องแล้ว
แซ่บ
นะ
ได้
น่าว่าครับ
ได้
อิ่มละ
บ่ แล้วบางวันจะซื้ออีก
มื้อนี้หายอมรับเลยว่าแซ่บอีหลีแบบแจ่วหวานๆเนาะ คันมีอันหัวผักบั่วใส่น่ะแฮ่งคัก
มันบ่มี
มีหัวผักบั่วซอยๆใส่ กัดรสซูน แซ่บ กะบ่ได้ทานมันอยากขมหน่อยหนึ่งนะ อืม กัดรส แจ่วก็เบิดหมากม่วงก็เบิดพี่น้อง ความว่าแซ่บ เอาเอามาหน่อยเถอะ เอามาลายเด้อมื้อหน้าเด้อ ขึ้นไปเอามาต่อลง
มันบ่มีไม้
ใส่เด็กน้อยเด้อพี่น้อง เด็กน้อย ไปเอา สองสามคนเพิ่น มื้อหน้าให้เพิ่นไปเอามาให้กินอีก แซ่บ แซ่บคัก อยู่เรือนอยู่ซานคือเก่าบ่ได้ไปทางใดหรอกเนาะ มีดปาดมือเด้อ แซ่บอีหลีเบิดคักเฮ้ยแซ่บไม่ไปลวกมาม่า
เขาบอกแบบแห่ได้
หมูได้จ้ะ
อืมมันจะต้องแบบเสีย
ดูลวกหลายเถื่อนะตอนนี้หมักม่วงก็เบิดแล้วเนาะพี่น้องก็ให้อันน้องอันน้องอันเพิ่นไปเอาหมักยมต่อเนาะหมักยมก็เฮือนเฮาก็บ่มีเนาะบ่มากหั้นเด้กกมันก็ได้ใกล้ๆกกมะขามแต่ว่ากกมันบ่งามกกมันขี้ร้ายมันก็เลยบ่มากเนาะเพิ่นก็ไปเอาอยู่พู้นแหละแจ่วก็เบิดแล้วแหละยังเหลือเคาะถ้วยหน่อยหนึ่งก็สิมาเล็มกินกับแจ่วในนี่แหละเนาะพี่น้องแจ่วแซ่บคักเนาะแจ่วหวานแบบเข้ากับมันหมักม่วงเลยนะ
ง่วงเบิดก่อน
มะม่วงเบิดก่อนบ่อิ่มซ้ำพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอามาน้อยโพดเนาะมันอยู่สูงเพิ่นว่ากกมันอยู่สูงแล้วก็อยู่ปลายมันพู้นมันก็อยู่สูงอย่างเดียวยังบ่พอนะมันบ่มีไม้แม่นนำเนาะมันบ่มีไม้บิดนำก็เลยอั่นได้น้อยหน่วยใหญ่มันทิ่มลงมาผัดเฮ็ดให้งัวกินเบิดงัวกินเบิดงัวมันอึดหญ้าเด้ยามนี้มันซนห่มกกมะม่วงเลยทิ่มหมากม่วงลงมาแล้วมันกินบัดนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวรอถามมักยมอีกเนาะพี่น้องขาดช่วงไปเลยช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปก็บ่มีคลิปให้ลงเนาะพี่น้องจักสิลงคลิปอิหยังเนาะบ่มีฮอดคลิปสิลงพี่น้องเอ้ยอย่าพาลืมกันเด้อแนวใดก็ได้ฝากเป็นกำลังใจคือเก่าเด้อพี่น้องได้มักยมมาแล้วพี่น้องส้มบ่มักยมเพิ่น
หวาน
หวานเนาะกินกับแจ่วหวานมันโลดบ่อยากเข้ากันปานใดหมักยมมันหวานอยู่แล้ว
หาอยู่ค่ะพวกอันนี้มันหวานอยู่แล้ว
อืม
ก็เจอเพื่อนเลยทำเนาะ
มักยมบ่ส้มปานใดกินกับแจ่วหวานก็บ่อยากเข้ากันปานใดเนาะ
เขาคือมะม่วง
อืมพอดีอิ่มบัดนี้ บ่
พระน้องมาคาปอน
อืม พาด หมักส้มมอก็พาด มะขามป้อมก็พาดอ้าย
ว่าไปเอาว่าเอามาคามปะ แม่
อ้อ
ทำเอาคามปะ คานคำซุก คำยิบ
เอายังมะขามดิบ
เอาคำซุกไป
อืม
เอาคำซุกมากินนะ
อืม
ส่วนอีแพลวขึ้น
ไม่ใหญ่มันง่ายบ่ หึ มันสุกเบิดแล้ว
อืม
ไปเอามันกินติ
มันเป็นหนัง
มันดิบมันอย่าเอา
อืม ซุก
ยามนี้เขาบ่กินแล้วมะขามดิบ เขาก็จะหมักม่วง หมักม่วงน้อย กับหมักกะทัน
ข้าวแรงมากมากหมวกมันก็ใหญ่
หมักม่วงแล้วแซ่บกว่าหมู่ หมักม่วงแซ่บกว่าหมักกะทันหมักยม
หมุนซองหมุนต้นเนาะ
อืม อืมแซ่บเบิดคือขึ้นชื่อว่าม่วง บางคนก็
มันก็ทำสมแต่ผสมเนาะ มะม่วงอันนั้นห้ามแซ่บค่ะ
ม่วงหยัง
มะม่วง มันก็ให้ห้างขมแน่เนาะ มะม่วงแก้วก็แซ่บ
อืม อืม
มะม่วง มะม่วงที่ว่ามันคิ้วๆหาเฮามัน
อืม
บ่แซ่บ
มะม่วงหยังมะม่วงป่าบ่ มะม่วงขิว มะม่วงพันธุ์น่ะบ่
มะม่วงคั้นก็แซ่บ
แซ่บบ่ บ่มีบ่ปีนี้
มะม่วงคั้นหั่น
มีบ่
จักแล้วเฮาบ่จัก
อืม แซ่บคักเนาะสู
แจ่วเข้ากันคัก
อืม มื้อหน้าไปเอาอีกเด้อ
อืม
จักมื้อใดละมื้อหน้า
เออเอามะม่วงอีกแล้วก็มาเอามะยมอีก
เขาหยุดลายมือ
อยู่โรงเรียนลายมือ
วันจันทร์บ่ได้ไป
มันจัดหนาฮะ
อืม
อืม
จันทร์ที่มาจันทร์มื้อฮื้อนี่ บ่ได้ไปบ่
อืม อืม
เป็นหยังคือบ่ไป
นายว่าผัก
อืม
เขาสามมือปุ๊
พักเฮ็ดหยังคือเฮิงแท้
จักเฮาบ่จัก
อ้าโต เบิดแล้ว แซ่บคัก ข้าวก็บ่ได้กินเนาะ บ่อยากข้าวบ่
ข้าวเหนียวมาแล้วเหรอ
กินบ่มาม่า หึ ขึ้นไปเทิงพู้นไป ไปล้างมือแล้วขึ้นเทิงแล้วให้แพรวลวกให้ไป โอเคเด้อพี่น้องตอนนี้สาวแพนก็ได้กินแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะเด็กน้อยเพิ่นก็ได้ขึ้นเมื่อแล้วแหละ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อมากินส้มมะม่วงยามบ่ายเนาะก็แซ่บคักแซ่บแน่มะม่วงก็เบิดมะยมก็เบิดแจ่วก็เบิดมีแต่แนวเบิดเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าหั้นแหละที่สำคัญก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องฝากติดตามรับชมคลิปสาวแพนตลอดไปเด้อเพื่อเฮ็ดให้สาวแพนมีรายได้ก็เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้เบิ่งอีกก็คือว่าหั้นแหละเนาะพี่น้องอย่าข้ามโฆษณาเด้อเนาะก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะที่ให้กำลังใจและก็ติดตามโดยตลอดเนาะพี่น้อง คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่เด้อบ่เว้าหลายยายห่างเด้อพี่น้อง สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง